สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้ยายจันหอม มื้อนี้ยายจันหอมสิมีแขก แขกฝรั่งกะแขก <laughs> บ่แม่นแขกอินเดียเด้แขกฝรั่ง ยายจันหอมก็สิเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะคันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นเฮ็ดของหวานไว้สะสะทากันกินเนาะแต่อยู่นี่ยายจันหอมก็สิเฮ็ดเค้กเฮ็ดเค้กยายจันหอมก็บ่มี <laughs> ก็บ่มีแนวสิเฮ็ดบัดนี้ยายจันหอมก็เลยสิมาเฮ็ดเค้กกล้วยหอมคือเก่าพี่น้องเพราะว่ายายจันหอมเก็บกล้วยหอมไว้เพราะว่ากล้วยหอมมันมันมันสุกงอมเนาะบัดนี้ยายจันหอมก็แช่ตู้เย็นไว้จ้ะทุกคนยายจันหอมก็สิเฮ็ดเค้กกล้วยหอมไว้ท่าแขกมื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวเนาะป๊าดติโธ่กล้วยยายจันหอมแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องมันสุกขนาดนี้เด้นี่เห็นบ่แห้งหวานเด้พี่น้องมันบ่เสียเด้มันบ่เสียแห้งหวานเด้นี่จั่งสิแห้งหวานเดี๋ยวยายจันหอมขอเวลาปอกกล้วยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจั่งค่อยยายจันหอมก็มาบดสิบดกล้วยเนาะจ้ะเบิ่งกล้วยกล้วยที่ยายจันหอมซื้อมากินนั่นล่ะจ้ะจั่งซี้บัดนี้มันเหลือพี่น้องมันเหลือมันกินบ่เบิดแล้วมันก็เน่าบัดนี้ยายจันหอมก็ซื้อมาใหม่จั่งซี้พี่น้องบัดนี้คันยามมันจั่งซี้ยายจันหอมก็เอามาเฮ็ดเป็นเค้กทุกคนมีกล้วยสามใบมีกล้วยสามหน่วยเนาะพี่น้องกล้วยสามหน่วยยายจันหอมก็คือเก่าล่ะจ้ะอันบดกล้วยเนาะบดกล้วยก็เอาช้อนส้อมบดพี่น้องบ้านนี้บ้านนี้ก็เขาเจ้าก็กินกันจั่งซี้เนาะจ้ะทุกคนก็แม่นบ้านเฮาคันสิเฮ็ดหวานสู่กันกินก็รวมมิตรแม่นบ่พี่น้องข้าวละซองแตงไทยไปซั้นเนาะอยู่นี่บ่มีเด้ทุกคนบัดนี้ยายจันหอมมันเพราะว่ากล้วยมันก็เป็นสีนี้เนาะทุกคนกล้วยเบิ่งแหน่เป็นตาหวานหวานพี่น้องกล้วยงอมหลายยายจันหอมก็สิบ่ให้กล้วยมันดำเนาะยายจันหอมก็สิมีส้มส้มใส่พี่น้องส้มเหลืองๆเนี่ยมันก็สิมีกลิ่นหอมเพราะเพราะเพื่อว่าบ่ให้กล้วยมันดำเพราะว่ายายจันหอมเฮ็ดให้แขกกินเนาะจ้ะทุกคนใส่จักหน่อยพี่น้องใส่หน่อยเดียวเด้อจ้ะเพื่อบ่ให้เพื่อบ่ให้กล้วยมันดำคลิปนี้ก็สิยาวแน่นอนจ้ะเด็กอันเด็กเพราะ <laughs> คลิปนี้ก็สิยาวแน่นอนเด็กน้อยสิก็สิว่าจั่งซั้นติเนาะบัดนี้กล้วยเฮาก็เอาวางไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็สิมีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวยายจันหอมเอาถ้วยน้ำตาลร้อยห้าสิบกรัมเพราะว่าเฮาบ่ต้องใส่หลายทุกคนเพราะว่าหยังกล้วยเฮามันหวานอยู่แล้ว มื้อนี้ไข่ใหม่เด้มื้อนี้ไข่ใหม่เลย ตอกไข่ลงเลยพี่น้อง ไข่สาม ไข่สาม ไข่สามไข่สาม ยายจันหอมก็สิตีไข่กับไอ้นี่ใส่กันทุกคน ยายจันหอมขี้คร้านเอาเครื่อง ตีมือเลย ตีจนน้ำตาลมันละลายแล้วก็ให้ไข่กับอันนี้เปลี่ยนสี ให้ไข่กับน้ำตาลเปลี่ยนสีเด้อจ้ะทุกคน เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ถ้าเฮารู้แล้วเฮาเฮ็ดง่ายๆ ตีให้น้ำตาลมันละลาย ถ้ามันมีเคียงนี่ก็จวดบัดเดียวพี่น้อง ตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ยายจันหอมยาก เทิงสิเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะ มื้อนี้ยายจันหอมสิเฮ็ดพิซซ่า ให้แขก แนวมักของเพิ่น บ้านเฮาก็สิใส่ก็สิต้มไก่ลาบลาบไก่ล่ะพี่น้อง ยายจันหอมขอตีก่อนเนาะ ไข่กับน้ำตาล ก็เปลี่ยนสีแล้วเนาะจ้ะทุกคนก็แตกละลายดีแล้วเนาะพี่น้อง ละลายแล้วเด้ยายจันหอมก็สิคนมันละลายแล้วอันต่อ มานี่ ไข่น้ำตาลไข่สามน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ยายจันหอมสิใส่น้ำมันพืชลงไป อยู่นี่น้ำมันพืช ประมาณ สามช้อนโต๊ะพี่น้องแปดสิบแปดสิบ บ่ถึงแปดสิบกรัมเด้อประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะประมาณสามช้อนโต๊ะเด้อทุกคน อืมบัดนี้ยายจันหอมกะ มันจักหน่อย ยายจันหอมสิใส่นมเด้อพี่น้อง นมคือนมธรรมดาทั่วไป ก็สิประมาณ สองช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง คือสองช้อนโต๊ะ บ่ บ่ต้องใส่หลาย ยายจันหอมก็สิใส่ เกลือลงไป ยายจันหอมสิเอากล้วยลงไปเลยจ้ะทุกคน กล้วย เค้กกล้วยหอมกะกล้วยเป็นพระเอก กล้วยเป็นพระเอก สิคนเลยจ้ะทุกคน ใส่น้ำมัน ใส่ นี่ยายจันหอมสิใส่โยเกิร์ตลงไปนำพี่น้อง ยายจันหอมสิขอใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตรสธรรมชาติ กะกะสิบ่หลายพี่น้องกะสิประมาณร้อยเออสิประมาณแปดสิบห้ากรัมถ้วยน้อยเนาะจ้ะทุกคน เพราะว่ายายจันหอมมาใส่ไอ้ใส่โยเกิร์ตหลายจักหน่อยเพราะว่าเค้กมันสิได้นิ่มเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าผู้ผู้บ่มีบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเด้ทุกคนบ่มีบ่ใส่บ่เป็นหยังโยเกิร์ตเกลือหนึ่งช้อนชา ง่ายๆสไตล์ยายจันหอมคือเก่าพี่น้องวางไว้นี่ก่อน ยายจันหอมก็สิใส่แป้งทำง่ายๆ แป้งนี่คือ แป้งนี่คือสองสองร้อยห้าสิบกรัม ว่าแม่นสองร้อยห้าสิบกรัมยายจันหอมตวงเรียบร้อยก็สิมีผงฟูเจ้าพี่น้องค่ะผงฟูหนึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา ยายจันหอมตวงไว้เรียบร้อย ตวงให้พี่น้องเบิ่ง แต่ปกติยายจันหอมบ่ละเอียดปานนั้น บ่ได้สอนเด้จ้ะ มาเฮ็ดให้เบิ่ง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ของทุกอย่างเราก็ใส่ลงไปเลย อืม บัดนี้ยายจันหอมก็สิคนเด้อบัดนี้ กล้วยก็สิเป็นตอนเป็นตอนอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ายายจันหอมบ่เฮ็ดกล้วยให้มันนั่น นั่นเนาะ เปิดคลิปลูกๆไว้ <laughs> เปิดคลิปลูกๆทั้งหลาย ลูกๆลุงๆ <laughs> อืม ยายจันหอมปตีเรียบร้อยคนแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายจันหอมใส่โยเกิร์ตลงไปนำ ตะร่อมตะร่อมดีๆจะไปตีหลายเด้อทุกคน ถ้าตีหลายมันบ่ฟู เฮา เฮาจะไปตีจนมันนั่น เฮาส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอมันเข้ากันเนาะ เพราะว่าเค้กกล้วยหอมเฮาบ่ต้องการต้องตีหลาย ยายจันหอมสิมีพิมพ์ตัวนี้เด้มื้อนี้ ยายจันหอมสิใช้พิมพ์ตัวนี้แล้วก็ทาเนาะพี่น้อง ทา ทาน้ำมัน ทาน้ำมัน เปิดไฟไว้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพี่น้อง เตาแต่ละเตาก็บ่คือกันคือว่าล่ะเนาะ เปิดไฟไว้ เพราะว่าเป็นหยังยายจันหอมจังเฮ็ดเค้กแต่เช้า เพราะว่าจักหน่อยยายจันหอมจะได้อบไอ้ พิซซ่า สิได้เฮ็ดพิซซ่าพี่น้อง ทา ทาให้มันทั่วๆพี่น้อง ทากระดาษขึ้นมาพร้อม ส่วนมากก็เฮ็ดเอาเองพี่น้อง เค้กเคิร์กเฮาสิเฮ็ดเค้กอิหยังเฮาก็ว่าไปพี่น้อง เฮาสิ เฮาก็เฮ็ดเอา เพราะว่าคันเฮาซื้อก็เฮาเฮ็ดเป็นอยู่เฮาก็เลยบ่ซื้อจั่งซี้นะพี่น้อง ยายจันหอมก็สิขอใส่เบ็ดอันนี้ลงไปนำจักหน่อยเนาะจ้ะ องุ่นอบแห้ง ยายจันหอมก็สิเอาใส่ก้นมันจักหน่อยเนาะ ยายๆจักหน่อย เพราะมันได้มีรสชาติ ยายจันหอมก็สิเทใส่พิมพ์เลยเด้ เทใส่พิมพ์เลยทุกคน พิมพ์ยายจันหอมก็เตรียมไว้เรียบร้อย เทลงไปเลย สูตรใครก็สูตรใครเนาะจ้ะ มื้อนี้มันก็สิบ่ออกดำดอก เพราะว่ายายจันหอมใส่ส้มลงไป ใส่ส้ม มันก็สิมีกลิ่นหอมกล้วยเนาะจ้ะ ยายจันหอมก็สิบ่ใส่กลิ่นวานิลาอิหยังลงไปเพิ่ม เพราะว่ากลิ่นกล้วย เราต้องการกลิ่นกล้วยเนาะพี่น้อง เข้าเมืองตาหลิ่ว เราก็หลิ่วตาตามเนาะพี่น้อง <laughs> บ้านเราก็เฮ็ดข้าวละซองแตงไทย อยู่นี่ก็เฮ็ดเค้ก ข้าวละช่องแตงไทยพู้นแหล้วอยู่บ้านเราแม่นบ่ ยายจันหอมก็สิเอาเม็ดตัวนี้โรยจักหน่อยเนาะจ้ะ โรยแหน่ องุ่นอบแห้ง ถ้าเราอยากได้กล้วยอีกเราก็ เราก็หั่นเป็นเป็นชิ้นๆแล้วก็แปะๆเนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีกล้วยแบบงอมๆเนาะ พอแล้ว ใส่เม็ดลงจักหน่อย ก็รออีก สี่สิบห้า นาทีก็เป็นอันเรียบร้อย โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จเนาะ
Ja, veldig god tid.
มาจ้ะ บัดนี้เค้กก็จบแล้วจ้ะ เค้กก็สุกแล้วพี่น้อง เค้กสุกแล้วเด้อ มาเบิ่งเค้กนำกัน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เบิ่งพี่น้องเบิ่งเค้ก แต่ว่ายายจันทร์หอมสิท่าให้มันเย็นก่อนจ้ะยายจันทร์หอมจังสิเทออก จังถ้าเบิ่งตอนเทออกนะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เอาออกจากตู้อบแล้วจ้ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> พี่น้องมื้อนี้ยายจันทร์หอมก็สิเฮ็ดขนมสองอย่าง ก็สิอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะจ้ะ ยายจันทร์หอมสิเฮ็ดคล้ายๆกับว่านี่คือเป็นวุ้นบ้านเฮาเนาะ เป็นวุ้นบ้านเฮาพี่น้อง ยายจันทร์หอมก็สิมาต้มใส่น้ำตาลซื่อๆต้มแล้วก็เอาใส่แก้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายจันทร์หอมสิต้มให้เบิ่งเนาะ ยายจันทร์หอมก็สิตั้งน้ำเนาะจ้ะตั้งน้ำ ถ้าน้ำเดือดแล้วยายจันทร์หอมก็สิเทอันนี้ลงไปพี่น้อง ยายจันทร์หอมเทอันนี้ลงไปเลย ยายจันทร์หอมก็สิเปิดกล้อง เดี๋ยวยายจันทร์หอมสิมากรอกให้เบิ่งเนาะ นี่น้ำก็เดือดแล้วยายจันทร์หอมก็สิเทตัวนี้ลงใส่เลยจ้ะ เฮ็ดคือวุ้นบ้านเฮาล่ะจ้ะทุกคน ยายจันทร์หอมก็สิเทลงไปเลย เทแล้วก็คนให้มันละลายเนาะจ้ะทุกคน เทแล้วก็คนให้มันละลาย ยายจันทร์หอมหาแนวคนก่อน ต้องใส่จอกตัวนี้คนพี่น้อง ยายจันทร์หอมก็สิคนให้มันละลายเนาะจ้ะ คนให้มันละลาย ก็จะเป็นน้ำสีแดงพี่น้อง เป็นน้ำสีแดงแล้วก็มันสิมีครีมเนาะ มีครีมกินกับ เค้กตอนนี้เค้กยายจันทร์หอมก็แล้วแล้ว แต่ยายจันทร์หอมบ่ทันเทออก รอให้มันเย็นจ้ะ ยายสิจันหอมสิเทให้เบิ่งตอนมันให้มันเย็นก่อนให้ก้นมันเย็น ยามเฮาร้อนๆเฮาเทออกจั่งซี้ มันบ่ทันได้จับไอ้กันแล้วมันสิแตกพี่น้อง มันสิบ่สวย มันสิบ่สวยคือคนเฮ็ด ย้ายหยอกหยอกหยอก มื้อนี้ยายจันทร์หอมยากหลายอย่างพี่น้อง เทิงอันเทิงเฮ็ดเห็ด เห็ดเก็บมาเมื่อวานนี่ล่ะพี่น้อง เทิงเทิงเปิดคลิปลูกๆไว้ <laughs> ในในห้องก็พ้องกัน เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ธุรกิจนี่ยายจันทร์หอมนี่ จะแม่นหลาย น้ำแดงจึ่งครึ่งทุกคนน้องยายจันทร์หอมสิเอาแก้วมาใส่ อันพี่น้องยายจันทร์หอมก็สิใส่แก้วเด้มายายจันทร์หอมสิเอาใส่แก้ว ใส่แก้วแล้วสิใส่ถาดใส่ตู้เย็นพี่น้องแม่นวางไว้จั่งซี้ก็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 นั่นอยู่พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะมันก็สิแข็งเร็วอยู่มื้อแลงซั่วเขามาก็สิ ก็สินั่นพอดี ยายจันทร์หอมบ่ใส่น้อยเด้เพื่อเพื่อใส่ครีมอีกมันแข็งโตเนาะเพื่อใส่ครีมก็ครีมมันก็สิอยู่นี่ ก็แก้วกินน้ำล่ะพี่น้องยายจันหอมอันบ่ได้ไปหาอันแก้ว <laughs> ก็บ่ใส่หลายพี่น้องก็ใส่เพื่อว่าเราสิได้ใส่ใส่เราก็เพื่อเราเอ้ามันคือเหล้าดองยาเนาะพี่น้องคือเสือสิบเอ็ดตัวเนาะ ให้มันเย็นจักหน่อยแล้วก็ยายจันหอมเอาไปแช่ช่องฟรีซคราวเดียว ก็แข็งโตก็กินได้พี่น้องมื้อแลง ก็หาแก้วธรรมดานี่ล่ะจ้ะพี่น้องกินใส่มันเลย เพื่อเราใส่ครีมมันก็สิแดงอ่องตง บัดนี้ก็สิเฮ็ดอันพิซซ่าเด้พี่น้อง แป้งพิซซ่าหมักไว้แล้วก็สิได้เฮ็ดพิซซ่าเด้บัดนี้ เฮ็ดพิซซ่าไว้ท่าเขามื้อนี้โอ้ยยายจันหอมโตเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตมื้อนี้ ย่างหวะย่างหวะก็ย่างหวะ ใส่อีกจักแก้วก่อนจ้ะทุกคน นี่สิใส่เบิดบ่นี่ ถ้ามันสินั่นโพด ก็สิใส่ให้มันเบิดเลยเนาะจ้ะทุกคนก็มันได้ส่ำนี้ล่ะ ตักออก ตักออกตักเข้าอยู่นี่ล่ะจ้ะทุกคน ให้มันพอดีกัน นี่เราก็ได้ วุ้นแล้วจากนั้นเราก็ใส่กะทิเนาะจ้ะพี่น้องเราก็ใส่กะทิ นี่ล่ะจ้ะ คันเฮ็ดไอ้คันคันคันมีงานอิหยังอยู่ทางนี้ยายจันหอมก็สิเป็นมะลุกคุกขุนจั่งซี้ล่ะจ้ะก็สิเฮ็ดเค้กแหน่ก็สิเฮ็ดเขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นเชเล่เนาะทุกคนอยู่บ้านเราก็เอิ้นวุ้นแม่นบ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งยายจันหอมสิเอาเค้กออกเด้อจ้ะ มาจ้ะยายจันหอมสิเปิดเค้กให้เบิ่งเด้อบัดเนี่ยมาเบิ่งเค้กยายจันหอมจ้ะพี่น้องว่า มันสิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใดมาลุ้นซอยกันมาลุ้นซอยกัน หนึ่งสองว่าคือสิคือเปิดไฮโลแท้ <laughs> เต็ง เต็งตดหรือต่ำมา ปึ๊บ ดำมาลือตื้อตื้อ เบิ่งพี่น้อง งามบ่ บ่เห็นนั่นว่าจ้ะทุกคนเดี๋ยวยายจันหอมใส่เบิ่งชัดๆมันบ่มีมุมเนาะจ้ะทุกคนเบิ่งเห็นดำซื่อๆเด้ ผู้ใด ว่าดำเด้พี่น้องพอดีพอดีเลยเบิ่ง เค้กยายจันหอม เค้กยายจันหอมก็เสร็จแล้วสวยบ่พี่น้องดากสวยสวย ดากเค้กเด้จ้ะว่าแม่นตูดตูดเค้กพี่น้องตูดเค้กว่าแม่นตูดยายจันหอมเด้งามบ่เบิ่งยายจันหอมใส่เบิ่งชัดๆเอาเบิ่งแกงๆเนาะจ้ะทุกคนเบิ่งมันแกงบ่พี่น้องมันแกงบ่ แกงบ่ยายจันหอมว่าแกงอยู่เด้เห็นบ่ แต่ว่ากล้องมัน นั่นดีดีพี่น้องกรอบนุ่มนอกนุ่มใน สวย คลิปนี้ก็สิยาวแน่จักหน่อยเนาะจ้ะทุกคนคลิปนี้ก็สิยาวแน่จักหน่อย อืม งามบ่ งามเลยจ้ะคลิปนี้ก็ ยายจันหอมกะ ลาแต่เพียงซ้ำนี่เนาะจ้ะทุกคนขอกดแชร์กดไลค์กดหัวใจยายจันหอมเด้อเด้อจ้าเค้กนี่ก็แม่นเค้ก กล้วยหอมจ้ะ กะใส่เม็ดองุ่นอบแห้งลงไปนำเนาะจ้ะแล้วก็มี วุ้นเนาะจ้ะแล้วก็สิมีครีมแล้วยายจันหอมก็สิเฮ็ดครีมแต่มันก็สิโดนเกินไป บัดยามกินครีมพุ่นล่ะพี่น้องยายจันหอมสิให้เบิ่งอีกเนาะมื้อแลงเนาะจ้ะทุกคน คลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณกดแชร์กดไลค์กดหัวใจยายจันหอมขอบคุณจ้า